อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับผมกลุ่มของในนามลายเรือกอและปัตตานีนะครับคือถือโอกาสเอาสินค้ามาโชว์มาแสดงวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ลายเรือกอและปัตตานีนะครับลายเรือกอและปัตตานีนี้ก็ก่อตั้งมาเมื่อปี สองห้าห้าห้า ของกลุ่มนักเขียน ลายเรือกอและปัตตานี ทีนี้ก็คือโปรเจกต์ของงานของเขียนลายกอและนี่ก็คือจะต้องลงบนผลิตภัณฑ์ ที่เราต้องการถ่ายทอดถ่ายทอดเกี่ยวกับลายเรือกอและที่มีให้เห็นตามงานที่เราออกก็คือจะมีร่มเขียนลายเรือกอและปัตตานีจะมี จะมีว่าวจะมีเรือจะมีเจกัน จะมีปืนใหญ่พญาตานี เกี่ยวกับวัฒนธรรมของปัตตานี ประเด็นจุดเด่นของที่นี่ก็คือจะต้องมีลาย เรือกอและเพราะว่าเราจะต้องการอนุรักษ์สืบสานเกี่ยวกับลายเรือกอและปัตตานีให้คน นอกพื้นที่ และเยาวชนที่สนใจเนี่ยจะได้เห็นว่างานศิลปะ เกี่ยวกับลายเรือกอและเนี่ยมันมีความสำคัญมันมีที่มา ของบรรพบุรุษที่ได้เขียนให้เรา ชมทีนี้เราคนรุ่นหลังก็จะต้องสืบทอดเจตนารมณ์ เพื่อให้คน รุ่นรุ่นต่อไปได้ได้เห็นคุณค่าของงานเขียนลายเรือกอและปัตตานีนะครับ ทีนี้เราก็ฝาก ชิ้นงานอย่างเงี้ย จะมีของกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือ เป็นร้านนะเป็นร้านร้านร้านนี้ก็คือร้าน Fatoni Art Shop ก็คือจะเอางานเกี่ยวกับ ลายเรือกอและปัตตานีก็อยู่ในร้านร้านประจำไปเยี่ยมเยียนได้ฮะที่ปัตตานีถนน รามโกมุต ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีตรงนั้นก็จะเป็นศูนย์เกี่ยวกับลายเรือกอและของปัตตานีเลยฮะ แล้วก็จะมีเป็นที่ศูนย์การเรียนรู้ให้ ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับลายเรือกอและแล้วก็ถ่ายทอด ประชาสัมพันธ์ตรงนั้นคนที่สนใจคนที่อยากได้ของฝากของที่ระลึกก็ไปที่ร้าน Fatoni Art Shop ได้ฮะเพราะว่าเป็นศูนย์ของ เขียนลายเรือกอและปัตตานีตรงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ